เตือนฝนตกหนักทุกภาคทั่วไทยในวันนี้และต่อเนื่องอีก 3 วันจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำส่งผลทำให้วันนี้ทั่วไทยมีปริมาณของฝนตกได้และมีฝนตกหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นด้านตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้เน้นด้านตะวันตกรับลมมรสุมและที่บอกว่าวันนี้จะพีคสุดหนักสุดนั้นจะตกได้ในช่วงเวลาใดและพื้นที่ไหนพร้อมอัปเดตสภาพอากาศประจำวันนี้ในแต่ละภูมิภาคจากกรมอุตุนิยมวิทยาสภาพอากาศวันนี้จะเป็นเช่นไรรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะก่อนอื่นแอดมินก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้สภาพร่างกายก็ยังไม่ฟื้นตัวดีค่ะเสียงอาจจะยังค่อนข้างฟังน่ารำคาญไปสักนิดนึงนะคะก่อนอื่นเรามาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะคะถึงแม้ว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าวันนี้ฟ้าโปร่งแดดจัดนะคะแต่ว่าในช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นปริมาณของฝนมีสิทธิ์ตกได้นะคะตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงหนักเลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่เฝ้าระวังภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะคะรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะปริมาณของฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะค่ะข้อมูลนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็เนื่องมาจากว่าร่องมรสุมค่ะที่เคยพาดผ่านนะคะอยู่บริเวณตอนบนประเทศเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวนั้นได้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยนั่นเองค่ะในเมื่อร่องมรสุมของเรากลับลงมาแล้วนะคะปริมาณของฝนของเราก็จะเพิ่มขึ้นบวกกับนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นยังมีกำลังปานกลางค่ะส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้อีกทั้งนะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนตกได้โดยภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นได้60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และก็ภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมสังเกตจากภาพรวมเมื่อสักครู่นะคะ ภาคใต้ปริมาณของฝนจะลดลงเหลือเพียงร้อยละ 40 ของพื้นที่และดูเหมือนว่าจะเน้นหนักไปทางตอนบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณของฝนก็จะมีอยู่นะคะ ในช่วงของภาคใต้ตอนบนนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ปริมาณของฝนลดลงค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในแต่ละภูมิภาคกันไปแล้วนะคะ แอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะ มาตรวจสอบสภาพอากาศของฝน ผ่านเรดาร์สภาพอากาศของวินดี้กันค่ะ และในวันนี้นะคะ วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 นะคะณเวลา 15:40 น.โดยประมาณนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมลองสังเกตให้ดีนะคะในโมเดลนั้นปริมาณของฝนกระจายตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนแล้วก็ตอนล่างนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางนะคะก็ปริมาณของฝนนะคะยังมองไม่เห็นนะคะยังไม่มีปริมาณของฝนแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะคะก็มีในส่วนของภาคใต้นะคะตอนกลางเท่านั้นเองค่ะซึ่งปริมาณของฝนนะคะจะค่อยๆขยับแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปอีกนะคะเพราะว่าฝนนั้นจะเริ่มนะคะในช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านะคะหากสังเกตนะคะจากโมเดลของ Windy ปริมาณของฝนนั้นนะคะเริ่มก่อตัวกันมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะช่วงเที่ยงจะเริ่มให้เห็นนะคะในช่วงบ่ายนะคะประมาณ 13 นาฬิกาปริมาณของฝนก็จะมีวงที่ค่อนข้างกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะโดยภาคเหนือก็จะเริ่มมีจุดที่กระจายเพิ่มขึ้นค่ะ และในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนนั้นก็เริ่มหนาแน่นขึ้นค่ะต่างไปจากเมื่อสักครู่นะคะในช่วงบ่ายโมงและณเวลานี้นะคะปริมาณของฝนเพิ่มนะคะกระจายค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวนครราชสีมานะคะตอนล่างก็มีฝนกับเขาอยู่นะคะวันนี้ไปดูใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมในส่วนของภาคเหนือนะคะภาคเหนือทางด้านตะวันออกปริมาณของฝนนั้นไม่มีนะคะคุณผู้ชมสเกลสีฟ้าสีเหลืองไม่มีเลยนะคะแต่ปริมาณของฝนนะคะจะค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปนะคะทางด้านตะวันออกค่ะหลังจากช่วงค่ำช่วงดึกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมและในตอนนี้ปริมาณของฝนนะคะก็มีอยู่แถวบริเวณเชียงรายนะคะแม่แจ่มแม่ฮ่องสอนค่ะหากลองเลื่อนเข้าไปดูใกล้ๆนะคะก็จะมีในส่วนของบ้านป่าทุ่งบ้านปากอ้ายนะคะบ้านห้วยหม้อ บ้านห้วยน้ำกลืนค่ะ และในส่วนของทางฝั่งซ้ายมือมาอีกสักนิดนะคะทางด้านตะวันตก บริเวณแถวเชียงใหม่นะคะอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะคะก็จะมีแถวบริเวณอำเภอปายค่ะเล็กน้อยบ้านห้วยทรายนะคะบ้านห้วยดูนบ้านแม่ตะละนะคะบ้านยางเมินบ้านศพแม่แดดนะคะเสมิงบ้านศพแอบนะคะบ้านแม่อมลานบ้านแม่ละอุบ้านห้วยอ้อนะคะบ้านห้วยทรายตอนนี้ปริมาณของฝนนะคะยังคงเป็นปริมาณของฝนที่เบาบางเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมเลื่อนลงมานะคะต่ำลงมากว่าแม่แจ่มบ้านดอยนุ่นนะคะก็จะมีในส่วนของห้องมะค่านะคะ ปงแม่รอบบ้านปงแม่รอบบ้านทุ่งข้าวหางบ้านทุ่งหัวช้างบ้านห้วยสลานะคะอำเภอลีบ้านดอนมูลทางด้านตะวันตกของภาคนะคะแถวบริเวณอำเภออมก๋อยนะคะบ้านอุ้มโละเหนือนะคะบ้าน เลโคบ้านศพเมยบ้านยางเปียกนะคะบ้านแม่สลิดบ้านหนองบัว บ้านแม่ละ บ้านแม่ละคีนะคะ จะมีปริมาณของฝนที่เริ่มกระจายตัวเบาบางค่ะคุณผู้ชมทางภาคเหนือตอนนี้ ปริมาณของฝนยังไม่หนาแน่นนะคะ หากจะเห็นชัดหน่อยค่ะ ก็ในส่วนของบริเวณบ้านนาโบดบ้านท่าตะเคอค่ะบ้านท่าเล่นะคะ บ้านประดาง แถวอุ้มผางก็มีปริมาณของฝนเริ่มเกาะตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็แถวบ้านปรอพาโต้นะคะบ้านแม่กลองน้อย แล้วก็ในส่วนของพิษณุโลกนะคะ ที่บอกว่าตกทุกวันนะคะ มีทุกวัน ไหนบอกว่าฝนไม่ตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลย เห็นจะเป็นพิษณุโลกนะคะ คุณผู้ชมในตัวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในส่วนของเพชรบูรณ์นะคะ ภาคเหนือก็ยังมีอีกนิดหน่อยแถวบริเวณ ลมเก่านะคะ คุณผู้ชม ลมสักเล็กน้อย บุ่งคล้าใต้ เขาค้อ บ้านริมสีม่วง บ้านใหม่วังตะเคียนค่ะบ้านวังโป่งนะคะ บ้านซับเปิบ บ้านไซดงยังนะคะ บ้านวังหินเหนือ บ้านวังขอน บ้านวังใหญ่ บ้านคลองน้ำคัน แล้วก็บ้านตะกุดเปานะคะ ในส่วนของภาคเหนือนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ และต่อไปเรามาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันค่ะผู้ชม เริ่มตั้งแต่นะคะ แถวบริเวณจังหวัดเลยนะคะ จังหวัดเลยนะคะ ขึ้นไปด้านบนสักนิดนะคะ ตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ เหมือนจะปริมาณของฝนจะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่ตอนกลางลงมาถึงตอนล่างนะคะคุณผู้ชม ตอนบนจะมีในแถวบริเวณเลย จังหวัดเลยติดกับจังหวัดหนองคายเล็กน้อยนะคะ แถวบริเวณบ้านชมน้อยบ้านเลิงค่ะ แถวบริเวณบ้านกกเลี้ยง บ้านนาวัว บ้านนำคู่ บ้านวังมนนะคะ บ้านดงน้อย นิกรสุข บ้านกุดลัน บ้านห้วยตะโปะนะคะ บ้านซับม่วงค่ะ ต่อไปแถวบริเวณหนองบัวลำพูใกล้เคียงกับจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แถวบริเวณบ้านนาส้มโฮงนะคะ บ้านนากลาง บ้านการ บ้านคำไห่ บ้านชัยมงคล บ้านซับเลี้ยว บ้านหินลับนะคะ แล้วก็ในตัวจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ บ้านขาม บ้านมอเหนือ บ้านชัยเจริญ บ้านศาลา บ้านหนองศาลา บ้านโศกันเหลืองนะคะ บ้านภูเก้า บ้านหัวขั้ว บ้านดอนปอ บ้านภูสีทอง บ้านโนนศิลา บ้านนาคำ บ้านบ่อ บ้านคำบง บ้านหนองพักแว่นอีกเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แถวบริเวณบ้านดงเย็นนะคะ แล้วก็บ้านเดชอุดมค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกสักนิดนะคะ แถวบริเวณบ้านวังเพิ่ม บ้านกุดบัว บ้านท่าช้าง บ้านนาคำ บ้านภูเวียงนะคะ บ้านพระบาท บ้านห้วยชัน บ้านแก่งศิลา บ้านหนองกระเดา บ้านกุดน้ำใส บ้านหนองขาม บ้านกุดเหลานะคะ บ้านค้อ บ้านกุดฉิม บ้านหนองทุ่ม บ้านสาลาทอง บ้านหนองเซียงซุยค่ะ บ้านโคกงาม บ้านโนนตุ่น บ้านคำกกค้อ บ้านพิมานธานี บ้านบึงแก่นะคะ บ้านคู บ้านหนองค้า บ้านโนนสูง บ้านนาโพ บ้านม่วง บ้านโนนม่วง บ้านโคกฟันโป่งนะคะ แล้วก็ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านดู่นะคะ บ้านดอนบม อันนี้จะเป็นในเขตของขอนแก่นแล้วนะคะคุณผู้ชม ในบ้านดอนบมนะคะบ้านโนนตุ่นต่ำลงมาจากขอนแก่นสักนิดนะคะคุณผู้ชมใกล้เคียงกับในส่วนของจังหวัดไปทางในส่วนของกาฬสินธุ์นะคะคุณผู้ชม แถวบริเวณนะคะ บ้านคำปลาผานะคะบ้านนาข้อควายค่ะบ้านหนองวงหนองแวงเหนือบ้านอำเภอยอดแกงบ้านหนองน้อยนะคะบ้านหนองบัวโดนบ้านปลาขาว บ้านโนนชาติบ้านนาคูนะคะแล้วก็อำเภอเขาวงบ้านดอนกระหาบนะคะบ้านห้วยม่วงบ้านวังมนแล้วก็แถวบริเวณอำเภอกุชินารายอีกเล็กน้อยค่ะแถวบ้านซ่งบ้านคำจะอีหนองสูงค่ะในตัวจังหวัดมุกดาหารนะคะก็จะมีปริมาณของฝนด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชมบ้านคำอาฮวนบ้านนาสีนวลนะคะบ้านดงมันเลื่อนลงมาดูนะคะในส่วนของมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมติดกับขอนแก่นลงมาสักนิดนึงนะคะแถวบริเวณมหาสารคามก็จะเป็นในส่วนของบ้านดอนกลางบ้านน้ำเที่ยงนะคะบ้านสำโรงบ้านดอนตูมบ้านคุยเชือกบ้านหนองกุงเต่านะคะบ้านดงเคงแล้วก็อาจจะมีในส่วนของจังหวัดมหาสารคามอีกเล็กน้อยนะคะสถานีต่อไปบ้านหนองโพบ้านหนองโกนะคะแล้วก็ต่ำลงมาสักนิดนึงค่ะแถวบริเวณบ้านดอนปอแดงบ้านก่อบงนะคะบ้านภูเหล็ก บ้านหนองฮีนะคะบ้านนาโพ บ้านหนองแหนนะบ้านหินหาวนาเชือกเล็กน้อยค่ะเลื่อนต่อลงมาดูนะคะแถวบริเวณยโสธรอำนาจเจริญนะคะแถวบริเวณนี้ก็จะมีในส่วนของ บ้านนะคะขุมเงินบ้านวนาทิพย์บ้านกงกุกบ้านป่าแถมบ้านสำราญบ้านศาลานะคะดงเกลือบ้านเหวอ บ้านยางเครือค่ะ บ้านชาติเจริญแล้วก็แถวบ้านกระจายบ้านดงยางบ้านราชมุนีนะคะบ้านดงจงอางบ้านน้ำอ้อมบ้านผือฮีนะคะบ้านติ้ว บ้านเหล่าน้อยบ้านฟ้าห่วนนะคะต่อไปนะคะเป็นบริเวณใกล้เคียงกับศรีสะเกษนะคะศิลาลาดราศีสไลนะคะบ้านธาตุบึงบูรนะคะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอเมืองจันทร์นะคะบ้านบอนอำเภอสนมแล้วก็ห้วยทับทันวังหินค่ะแล้วก็แถวบริเวณตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะอำเภอศรีขอรภูมิค่ะบ้านเขาเวาศิลนรินทร์หรือเปล่าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บ้านไพรบึงค่ะศรีรัตนะนะคะในส่วนของสุรินทร์ต่ำลงมาอีกสักนิดนะคะแถวบริเวณบ้านไทรสังขละบ้านขนุนนะคะภูสิงห์กาบเชิงบุรีรัมย์นะคะก็จะมีในส่วนของบ้านสี่เหลี่ยมน้อยนะคะบ้านสีชวาบ้านยางน้อยบ้านหนองตะลุมพุกนะคะบ้านหนองโดนบ้านยางบ้านสแกโพรงนะคะบ้านหนองบัวโคกนะคะปริมาณของฝนอยู่ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แถวบริเวณโคกสว่างเล็กน้อยค่ะ เลื่อนมาสักนิดนะคะ ค่อนๆมาทางโคราชหรือว่านครราชสีมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบ้านขามนะคะ บ้านหนองยาง บ้านนาใหม่หนองกี่ค่ะอำเภอโชคชัยค่ะ บ้านหนองปรืออำเภอคอนบุรีนะคะ บ้านเทพนิมิตร บ้านซับระวิง แล้วก็แถวบริเวณเสริงสางนะคะ บ้านสมบัติเจริญ อันนี้จะเป็นในส่วนของนครราชสีมาแล้วนะคะ บริเวณบ้านอ่างทอง บ้านหนองพลวงใหญ่อำเภอปักธงชัยนะคะ บริเวณบ้านดวน บ้านกุมพยานะคะ บ้านหนองสวง บ้านค้างภูเหนือ บ้านตะขบนะคะ บ้านโคกสำราญ แล้วก็บริเวณวังน้ำเขียวไทยสามัคคี บ้านบุเจ้าคุณนะคะ บ้านวังหิน วันนี้ปริมาณของฝนนะคะ แถวบริเวณนครราชสีมาเป็นปริมาณของฝนเยอะนะคะ โดยเฉพาะแถวบริเวณโชคชัย ปักธงชัยนะคะ แล้วก็ในตัวจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างเช่น แถวบริเวณนี้ค่ะ ขามทะเลสอนะคะ บ้านด่วนกุดจิกนะคะ โคกกรวด ภาคกลางดูเหมือนแทบจะไม่มีเลยนะคะ คุณผู้ชมฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีฝนอีกครั้งก็เป็นในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกก็จะแถวบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีนะคะ แถวบริเวณบ้านขอนขวางนะคะ แล้วก็ตัวเมือง นครนายกนะคะ แถวบริเวณบ้านนาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แถวบริเวณตัวจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แล้วก็เป็นในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ ตอนล่างก็จะมีในส่วนของคลองตะเกาค่ะคุณผู้ชม แถวบริเวณหนองว่าวังใหม่คลองหาดนะคะ คลองตะเกาหนองใหญ่ค้างภูปวกแดงชุมแสง เขาชะเมานะคะ น้ำเพนแถลง สอยดาว โป่งน้ำร้อนนะคะ บ้านทุ่งขนานภาคใต้นะคะ ภาคใต้มีปริมาณของฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้แถวบริเวณบ้านใหญ่ไอท่าแสะละมุนะคะ บ้านห้วยกลาง ซาไว แล้วก็แถวบริเวณบ้านดอนแคท่าชนะนะคะ แล้วก็แถวบริเวณสุราษฎร์เล็กน้อยค่ะ ขนอมนะคะ ดอนสน ก็แถวบริเวณนาสารเวียงสานะคะ เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะ แถวบริเวณหาดใหญ่นะคะ อีกเล็กน้อยเช่นกันค่ะ บริเวณหาดใหญ่บ้านควนนะคะ แล้วก็สะบ้าย้อยค่ะ และนี่ก็เป็นปริมาณของฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมในเวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณหรือว่า 4 โมงเย็นนะคะ คุณผู้ชมจากที่แอดมินอัปเดตมาตั้งแต่ตอนประมาณ 15 นาฬิกา 40 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้วนะคะ ปริมาณของฝนนะคะจะมีการขยับขยายแล้วก็ขยายวงกว้างแล้วก็เคลื่อนตัวนะคะ เพิ่มปริมาณมากขึ้น ขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะ เพิ่มบ่ายเย็นนี้ค่ำนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงกลางคืนด้วยค่ะ ปริมาณของฝนก็จะเริ่มหนาแน่นนะคะ ไปทางด้านตอนบนของภาคนะคะ ตรวจเช็คเรดาร์กลุ่มฝนกันไปแล้วนะคะ ที่ตกอยู่ตอนนี้ว่ามีที่ไหนกันบ้าง ต่อไปนะคะแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะว่าเส้นทางของฝนต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างค่ะอย่างที่เราได้เกริ่นกันข้างต้นเลยนะคะคุณผู้ชม 25 26 และ 27 มิถุนายนนี้นะคะพื้นที่ของฝนจะกระจายเพิ่มขึ้นปริมาณของฝนนั้นจะมีเพิ่มขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะปริมาณของฝนนั้นจะลดลงเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแต่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านตะวันออกค่ะเนื่องจากนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะประกอบกับมรสุมที่พัดปกคลุมนั้นมีกำลังที่แรงขึ้นส่วนภาคใต้นะคะและก็ภาคตะวันออกนั้นโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะคะ ยังมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมนะคะจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะสภาวะฝนตกหนักเพราะอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะคลื่นลมในทะเลนะคะก็จะแรงขึ้นในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังไงก็คงต้องติดตามข่าวสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ในช่วงวันที่นะคะ28 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 7 นะคะกรกฎาคม 2568 นั้นการกระจายของฝนยังคงตกต่อเนื่องนะคะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมนะคะในภาคเหนือภาคอีสานตอนบนค่ะส่วนบริเวณอื่นๆนะคะยังเป็นช่วงที่ปริมาณของฝนนั้นลดลงโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางภาคใต้ตอนล่างค่ะภาพรวมนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาแอดมินสรุปให้คร่าวๆค่ะว่าอีก3วันนี้ปริมาณของฝนยังคงตกได้ต่อเนื่องวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันที่27นะคะปริมาณของฝนยังมีตกและมีตกหนักมากนะคะแถวบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นะคะแล้วก็ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมภาคใต้นะคะตอนบนส่วนภาคอื่นๆปริมาณของฝนลดลงบ้างค่ะแต่ตั้งแต่วันที่28เป็นต้นไปนะคะปริมาณของฝนนั้นจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดฝนจะตกหนักอยู่เพียงบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการสำรองน้ำเอาไว้ใช้นะคะเพื่อการเกษตรนั้นก็คงต้องเตรียมพร้อมที่จะรับเอาไว้ในช่วง3วันนี้ค่ะและหลังจากนี้ปริมาณของฝนจะลดลงนะคะคุณผู้ชมนะคะที่เป็นเกษตรกรที่จะทำการเกษตรนะคะจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานั้นตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปปริมาณของฝนจะลดลงโดยเฉพาะนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะปริมาณของฝนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะดังนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรนะคะที่จะทำการปลูกหรือว่าทำการอะไรที่เกี่ยวกับการเกษตรก็ขอให้ดูสภาพอากาศนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจค่ะว่าคุณผู้ชมนั้นจะดำเนินการต่ออย่างไรค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการมารายงานสภาพอากาศประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 ในช่วงบ่ายช่วงเย็นค่ะ สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้น ติดตามข่าวสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและแอดมินเองก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบในทุกๆวันค่ะ วันนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเสมอมานะคะ คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านให้แอดมินได้ทราบมีส่วนร่วมนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ ชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดีมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ